วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ปลูกต้น ยี่เข่งนะคะ ยี่เข่งสีชมพู ดอกสีสันสดสวยมากๆเลยนะคะกำลังจะลงในวงบ่อตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเอาออกจากกระถางนะคะ แล้วก็ใส่ในวงบ่อนะคะ ปลูกไว้บริเวณทางเดินไปทางซุ้มนะคะ อยู่หน้าซุ้มบริเวณซุ้มไม้เลื้อยนั่นเองนะคะ ทางเดินของซุ้มนะคะ ปากทางซุ้มนั่นเอง ปลูกต้นยี่เข่งนะคะ ฝั่งขวามือก็เป็นยี่เข่งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ปลูกไว้หลายวันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นยี่เข่งสีม่วง ส่วนฝั่งนี้ยี่เข่งสีชมพูนะคะ เพิ่งจะได้เวลาลงในวันนี้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเขา ตอนนั้นจะเป็นพื้นที่ของต้นช้องนางเนี่ยค่ะ <laughs> ย้ายช้องนางนะคะ มาอยู่ในกระถางเล็กนะคะ อยู่ในวงยางรถยนต์นั่นเอง ส่วนเราก็จะย้าย เราก็จะย้ายตรงนี้นะคะ วงบ่อตรงนี้ให้ต้นยี่เข่งลงแทนนี่ค่ะ ไม่ได้ลำเอียงเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าต้นยี่เข่งเขาจะต้นสูงนะคะ แล้วก็ใหญ่ แล้วก็ใส่เขาในวงบ่อแทน ช้องนางเขาต้นพุ่มเตี้ยนะคะ ตัดแต่งได้แล้วก็ใส่ในวงยางรถยนต์ อันนี้ก็เป็นยี่เข่งเหมือนกันนะคะ เป็นยี่เข่งใบดำดอกสีแดงนะคะ อันนี้เพิ่งจะหมดดอกไปนะคะ ตัดดอกไปแล้วนะคะ นี่ยังมีดอกเล็กๆ แดงเล็กๆขึ้นมาหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ข้างบนนี่ค่ะ เป็นดอกตูมนะคะ เดี๋ยวกำลังจะบานนะคะ อันนี้จะเป็นใบสีดำ ต้นเขาก็จะงอไปทางทิศตะวันออกนิดนึงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้บังคับให้เขาตั้งตรงนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไม้บังคับให้เขาตั้งตรง เพราะว่าตอนที่เขามาจาก ขนส่งนะคะ เขาก็จะถูกงอมา ก็เลยยังไม่ได้ดัดเขาเลย <laughs> เดี๋ยวหลังจากปลูกต้นบานดอกสีบานเย็นดอกนี้นะคะ ชมพูบานเย็นดอกนี้นะคะ ก็จะไปทำการดัดแปลงต้นนั้นนะคะ ใส่เสาค้ำให้เขาตั้งตรงนะคะ แล้วก็ปลูกต้นที่สองเป็นต้นกระดิ่งนางฟ้านะคะเนี่ยค่ะ กระดิ่งนางฟ้าลงในวงบ่อเหมือนกันนะคะ กระดิ่งนางฟ้าต้นนี้เป็นต้นที่โตแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลงไว้ที่วงบ่อทางด้านข้างของระเบียงบ้านนะคะ ตรงนี้ไว้เวลาเขาสูงใหญ่เขาก็จะเป็นร่มบังเงาแดดนะคะ และก็ต้นที่สามเป็นต้นสร้อยฟ้าฮาวายนี่ค่ะ ต้นสร้อยฟ้าฮาวายนะคะนำเขาลงดินแล้วนะคะ ตอนนี้ดินยังไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวจะเติมดินเข้าไปอีกนะคะ นี่ต้นที่สามก็มาต้นที่สี่ต้นที่สี่ ต้นไข่มุกอันดามันนี่ค่ะ ต้นไข่มุกอันดามันนะคะ ก็เอาลงกระถางแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นกระถางวงรถยนต์นั่นเอง ตอนนี้ปลูกเขาอยู่ใต้ต้นไผ่นะคะกำลังดูว่าเขาจะเติบโตได้ไหม เพราะว่าดูเหมือนรากไผ่จะชอนชัยมาที่กระถางวงยางรถยนต์ด้วย ลองดูนะคะ ลองเลี้ยงเขาดูนะคะ แต่ถ้าเขาไม่เติบโตหรือว่าเขาแคะแกน ก็จะย้ายเขาไปอยู่มุมอื่นนะคะ แต่ตอนนี้ไว้ที่ใต้ต้นไผ่ไปก่อนนะคะ ต้นไผ่นะคะ ต้นที่ห้าก็คือต้น ดอกหน้าวัวพันแคะนั่นเอง หน้าวัวพันแคะสีชมพูนะคะ ตอนนี้ดอกสีชมพูที่เขาออกไปก่อนเนี่ยก็คือจางแล้วก็ซีดไปแล้วนะคะ เขากำลังมีดอกใหม่ขึ้นมานะคะ ดอกเล็กๆนะคะ และนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นหน้าวัวพันแคะสีชมพูเหมือนกัน อันนี้ดอกเขา จางแล้วก็เหี่ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดอกใหม่เช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ ในวันนี้นะคะก็ปลูกต้นไม้ไปทั้งหมด สอง สาม สี่ ห้า หก ต้นด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกหน้าวัวสองต้นนะคะ ต้นสร้อยระยะฮาวายอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ต้นสร้อยไข่มุก อ่า ต้นไข่มุกอันดามัน อันนี้สร้อยระยะฮาวาย